ครับสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผม ซึ่งในวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับแต่แมปที่มีชื่อว่า Arsenal นะครับ ที่มันเป็น ทีมเตะฟุตบอล คนละอย่างกันแล้วครับ มันแบบ Arsenal ก็คือในเกม Roblox นั่นเองครับ โอเค ที่เขาจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยครับ โอเค โอเคครับ ให้เราเลือก map เราเลือก map นี้แล้วกันเอาเลือกมั่วแล้วกันเอาสองทีมอ่ะ เลือกไปมั่วๆเขาละ อะไรเนี่ย ดู shop หน่อย โอเคเลือก
Kill them all! Make them suffer!
พูดไงวะ โอเคไม่เป็นไร มาดิมาดิเอ้ยเอ้ย อะไรวะ อุ้ย เครื่องบินหล่น เครื่องบินหล่นครับทุกคน นี่เชก็เจอเครื่องบินหล่น ไหนครับ โอเค โอ้โห ลายคิมซะเยอะแยะเลย นี่เชก็มีเครื่องบินหล่นลงมาครับ โอ้ทำไม มาดิมา โอ้กระสุนใส่ซ้ายยังวะ ช็อตกันช็อตกัน โอ้โห คิวเยอะซะด้วย
Wow, you blew his brains out.
โอ้10 คิวแล้วครับทุกคน
Nice. Good shot. You got his head.
มามามา ไปครับทุกคน โอ้ โอ้โห ทางไหนวะ
Wow, you blew his brains out.
ว้าว แตกหมดครับ
Nice.
เฮ้ย มาจากไหนวะ ไม่โดนไม่โดน ไม่ตายด้วย อึ ถึกไฟมาจากด้านบน ครับ โอ้โห ไล่คิวได้สวยมากเลยครับ อุ้ย ไอ้ปืนนี่แรงซะเหลือเกิน ยิงอะไรกันวะ พองแพงพองแพงเลยครับ <laughs> อยู่เฉยๆก็เต้นเอา <laughs> ตาย <laughs> กำลังเต้นสวยๆครับกดใจครับ กดจีเต้นครับ โอ้เสียง ใส่หูฟังเนี่ยจะดังแค่แค่
Хорошо, you got him.
ไปครับทุก คน ไป ไปแล้วไปแล้ว
Wow, you blew his brains out.
โอ้ โห
Nice.
โอ้เรียบร้อยครับทุกคนตายหนึ่ง เอาจิ้มค้าง โอ้ชัดกัน XP นะครับภาพสวยสวยดีนะครับ ช็อตกลัน เออเออเออ เออ โอ้ เลือกไป <laughs> โอ้มีแต่ ท่าเท่ๆอันนี้น่าสนใจมากนะครับ800
Finish them quickly.
โอเคครับ ครับแล้วก่อน ปืนอะไรวะ นี่ปลาใส่ ทุกคนครับผมได้ปืนอะไรมาครับ โอ้โห ปืนที่เหมาะสมกับผมมาก โอ้โหเกิดตรงไหนกันไป โอ้โห ผมจะรอดไหมวันนี้ อะไรวะได้ มัสโมโลอะไร ได้ปืนใหม่สักที โอ้ ครับ โอ้โห ครับ ครับ โอ้โห เมื่อกี้ได้เลยนะคิว นะครับ <laughs> โอ้
Nice headshot.
ครับ โอ้โห โอ้โห ครับ โอ้โหโดดลงมาอย่างเท่สุดท้ายก็ตาย อยู่เฉยก็ได้คิว <laughs> ก็โดนไอ้นี่ฆ่าตลอดเลย <laughs> โอ้โห
Good shot!
ไปครับ
You got his head!
เต็งครับ เอะเอะเออเออ <laughs> เฮ้ยมันนะครับ Arsenal ครับปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้ได้ไม่เยอะเลย
Finish them quickly!
เป็นอะไรวะ โอ้ช็อตกันมาป๊อปป๊อป เออ ถึงหัวเดียว ทำไมมันเดินช้าวะ โอ้โห อะไรกันวะนี่ โอ้โห
Hey, you got him! Excellent!
โอ้โห ไปครับ อ้าวใครมันเอ้า บินไปไหนวะ ปั๊บ เออ ก็จะลงมาที่เหมือนเดิมเหรอทุกคน เอ้าอะไรวะ ยังไม่ได้ยิงกี่นัดเลย จะกดยิงแล้วแหละ โอ้โห โอ้โห เวลาเขายามมาหลายๆ
Hey, you got him. Excellent. Wow, you blew his brains out. Nice.
โอ้โหถึงหัวตายเลย <laughs> เออ อุ้ย <laughs> ใจเกเร โอ้โห ป๊อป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  นะครับ โอ้โห ไม่ได้เต้นเลย โอ้โห เต้นแอคเต้นแอคหน่อยละกัน ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอมีความหวังครับทุกคน
Finish them quickly.
สีแดง เก็บกล้วย ไปหนุ่มเก็บกล้วย เราไม่เน้นยิงเราจะเน้นเก็บกล้วย
Excellent. He lost a level. Excellent. He lost a level.
ไปครับ แล้วก็ยังเก็บกล้วยครับ
You killed the stupid man with the knife. Good. Excellent. He lost a level.
ไปครับไปครับ เน้นเก็บ โอ้โหเราได้เป็นมังกี้เมื่อกี้ ครับ <coughs> ได้ปืนอะไรวะ ยิงไม่โดนกี่นัดเลย
Wow, you blew his brains out. Nice.
โอ้โห
Excellent. He lost a level.
โดนระเบิดตายเฉย
Fantastic! You won!
โอ้โห ไปครับไปครับ <laughs> โอ้โหตานี้ชนะครับ ชิวๆเลยครับ เดเอ็กองเอ็กอาร์อะไรมากมายนะครับ โอ้โห โอ้ได้กันไม่เยอะเลย มาครับ สีแดงครับสีหัวใจผม
Kill them all! Make them suffer!
โอ้โห ตายตั้งแต่ตอนแรกจำไม่ได้เหรอ โอเคครับ เออ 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 ไปครับแตกครับหนึ่ง ก็จะโดดลงไปข้างใต้นิดหน่อยนะครับ ก็จะโดดลงไปด้านใต้นิดหน่อยนะ ปั๊บเอ้า เว้ย ไม่ได้คิวเลย ทุกคนครับ ผมก็แน่นคิวมากนะครับ ใครก็จะจ้างให้ผมปั้นรหัสก็ปั้นได้ไม่มันต้องจ้างหรอกพูดเล่นเฉยๆนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะทิ้งลิงก์แมปมาให้ด้วยนะครับเพราะว่า มันก็ คิดไม่ออกครับมันก็จะได้หาแมปได้ถูกนะครับก็ นะเอาชื่อแมปมาเอาชื่อแมปมาเฉยๆก็ได้นะครับก็ นะครับบ็อกบ็อกอะไรนะครับผมก็เล่นได้หมดนะครับ แต่ผมขอให้ได้เล่นก็พอนะครับ นะ ขอให้ผมได้เล่นก็พอครับว่า ได้เล่นแบบไหนครับโอ้ ชักนัดนึงดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ไงนี่ไง ได้ ไม่ตาย
Why'd you let that happen?
ไม่ตาย มันไปได้ไงครับทุกคนโอเคครับ แมตช์ตะกี้ผมใช้สมาธิเยอะมากผมก็เลยไม่ได้พูดเท่าไหร่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ย ไม่มีคำจะพูดเลยนะ <laughs> โอเค ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นะ กดสักทีเถอะคนดูเยอะกว่า subscribe ซะแล้วนะครับ คนดูเยอะกว่า subscribe ไปแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ตายอีกแล้ว ไม่ถึงไหนเลย ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะว่า นะว่ามีไม่มี ว่างไงว่าง ปั๊บ พวกใครมันเล่นอะไรวะ
Wow, you blew his brains out. Nice headshot.
อู้ ไอ้ปืนกล ฉันจะคิวแก ในชัดกันปืนคู่ใจผมมาแล้ว ตายครับ โอ้ <coughs>
Don't let that happen again.
เซ็กซ์ รีโหลดนิดหน่อยนะครับ โอ้โคตรเบื่อไอ้ปืนนี่เลยวะทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไรกับผมนะ โอ้ เรียบร้อย ปั๊บ นะครับ
Nice headshot.
ปั๊บ ไม่ต้องหาผมว่าโปนะครับผมก็เดามั่วๆเอานะครับว่า เป็นอะไรนะครับ โอ้ปั๊บ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิป สวัสดีครับผม
Why'd you let that happen?
กดผิด